หรือว่ากูแก่แล้ววะเนี่ย เพลงเดียวก็หอบแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ผมกับแทนที่ยุ่งเหยิงที่สุดในชีวิต
ทำไมฮะ
ขอบกระสอบทรายปิดบ้านตัวเองอยู่
เออ
นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีไหมครับ สบายดีนะครับ ก็ วันนี้มีอีกหนึ่งเพลงครับที่จะมาร้องให้ทุกคนฟัง เพลงจากอัลบั้มเก่าที่แล้วนะครับ จริงๆเราก็จะอยากออกอัลบั้มใหม่นะครับแต่ว่า เวลาที่ผมใช้โปรโมททั้งหมด ผมต้องก่อกระสอบทรายหน้าบ้าน ใครไม่ท่วมไม่เข้าใจหรอก ไอ้พวกหัวเราะได้ยังดูหนังได้ เดี๋ยวจะมึง โดนแบบเขาบ้าง เดี๋ยวจะรู้สึก แทนโดนยังแทน โดนยังครับ
ยังครับผมบ้านผมอยู่ในเขตสีแดงแล้วตอนนี้ red zone แล้ว
คือน้ำนี่ขึ้นมาเยอะมากแล้ว
กำลังจะมาแล้วอีกสองวัน
โอเค นะครับก็
คัตโตะโดนยังฮะ
ก็ เขาว่าจะมา
แต่ยังไม่มา
เขาบอกแต่เขาบอกว่าเอาอยู่
ใครบอกใครบอก
กูไม่รู้เอาอยู่ของมึงกับของกูอาจจะคนละเอาอยู่ก็ได้ นายเอาอยู่แต่กูไม่อยู่แล้วจ้า กูอยากย้ายบ้านเหลือเกิน ก็ผมคิดเอาไว้นะครับคนเราเวลาถ้าเกิดความทุกข์มันจะมาก็ปล่อยให้มันมานะครับ วันนั้นเราก็ถือว่าเรา เอาห่วงยางนัดกันนะครับมาเล่นตรงสยาม แบบเป็นสวนน้ำนะครับแล้วก็เล่นด้วยกันดีไหมครับ เอาโตโน่มาเล่นด้วยดีไหมครับ จะโดนมันต่อยไหมวะเนี่ย ถึงต่อยก็ไม่กลัวหรอก ก็บอกได้ว่ากูเคยโดนโตโน่ต่อยมาแล้ว เท่จะตาย โอเคครับเพลงต่อไปอีกหนึ่งเพลงสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนครับไม่ว่าน้ำจะท่วมไม่ท่วมครับ พวกเรายังมีความสุขได้ครับ น้ำมันไม่ใช่น้ำกรดครับ ใครรู้จักเพลงนี้ หัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอ เข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรั กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่เธอส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ทุกคน
เธอน่ารักเกินกว่าใคร
ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะทน เพื่อนผมแทนจะร้องครับขอเสียงให้แทนหน่อย เพราะอะไรเธอนั้นยิ่งมาใกล้ หรือเธอรู้ว่าฉันคิดยังไง ล้อเล่นอย่างนี้รู้ไหมฉันหวั่นไหวพอแค่นี้ก่อน คัตโตะร้องต่อได้ไหม หัวใจที่ไม่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่เธอส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แต่เธอคงดูไม่ออก ซ่อนความรักไม่กล้าบอก กลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะทน วันนี้อยากขอบคุณ อี เอฟ เอ็ม ครับขอบคุณ Green Wave ใครที่รู้จักเพลงนี้ไม่ว่าน้ำจะท่วมยังไม่ท่วมยังเป็นเป็นยังกลัวหรือคนที่ไม่แคร์อะไรเลย ช่วยร้องรอบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามแอน
ความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอ
แต่เธอคงดูไม่ออก ซ่อน
ความรักไม่กล้าบอก
กลัวเธอจะเปลี่ยนไป
ห้ามใจยังไงให้ไหว
เธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจและหลงรักเธออยู่ แต่เธอคงไม่รู้ หากเธอยังไม่ไหวเมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจ จะทน ฉันเอง คงกั้นน้ำอีกไม่ไหว จะโดนยิงตายคาเวทีไหมวะเนี่ย ท่านหม่อมคุณปูช่วยผมกันนะ ที เจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ครับ